ที่จุกเหมือนกันอ่ะยกสี่ขึ้นมาครับพันฤทธิ์กับน้ำเต้าเงินครับ
ครับ เดินเข้าหาครับ พาลิต ไม่แลกไม่ปะทะนะครับ ดักแทงเข่าขวาครับขวางครับเสียบขวาครับโอ้ช้ากว่าเห็นเลยครับโอ้โหแทงขวานี่ถึงยอดอกเลยทีเดียว พาลิตยังสู้อยู่ครับแต่ว่าโดนขวางดักแทงขวาอีกแล้วครับโอ้ดูฮะแกเอานวมปิดหน้าปิดจมูก อืม ได้ลูกสู้อย่างเดียวครับตอนนี้พาลิต
พยายาม ครับ พยายามทำทุกวิธีทางนะครับ แต่น้ำเต้าเงินจะไม่เป็นไรครับ เดินเข้าหาพันฤทธิ์จิ้มลำตัวล่างสลับบนครับ แต่บนไปไม่ถึงครับ โอ้ชักจะเข้าไม่ถึงโดนแข้งขวาโดนเสียบเข่าขวามาอีกครับ โอ้ต่างคนต่างเอานวมปิดหน้าไว้เลยครับ
คือมาปิดจังหวะสุดท้าย ทางด้านของพาลิตกำปั้นขวาครับอ่ะเอาละครับต้องต้องต่อยทีๆหน่อยครับน้องครับดึงหลบได้แต่ว่าโต้ก็ลำบากครับคือมันแทงไม่ถึงนะครับผู้ต่อสู้ทางด้านของเมืองไทยเริ่มทางด้านของน้ำเต้าเงินครับ เริ่มเริ่มยาวกว่าครับคือจริงๆนั่นก็ตัวเท่าเดิมนะครับเหมือนยกแรกแต่ว่าพอชกไปชกมาด้วยอาวุธที่ออกมาเนี่ยก็บอกว่ายิ่งชกยิ่งใหญ่
ก็เป็นความรู้สึกเลยครับ ยิ่งใหญ่ยิ่งยาวครับชักจะเข้าไม่ถึงเหมือนกันนะครับพันฤทธิ์ เหนื่อยเลยครับวันนี้ครับ
เนี่ยแทงขวาครับพาเลตโต้ พอมาขวางไว้อย่างเงี้ยก็แทงไม่ได้ซะละ อ่ากองเชียร์บอสศอกครับศอกแล้วก็หมัดครับ นี่ครับแทง
สามเม็ดจัดไปเลยครับ โดนกระทุ้งเข่าครับ
แทงได้มองทีมงานไม่ต้องหันไม่ต้องมองแล้วครับทางด้านของเจ้าน้ำเต้าเงิน แข้งซ้าย ดูฮะเสียบขวามาคืนด้วยขวาครับแล้วก็ยัดขวาไปทีหนึ่งครับพยายามเด้งตีครับอ่ากระทุ้งขวาพาลิตโอ้โหเจอขวาครับ ต่อยหมัดล่างสลับบนครับ อ่ะต่อยขยันครับต้องขยันครับ อือหือ
ต่อยไปติดหมดนะครับโดนแขนพัวพันเอาไว้ครับ
แข้งซ้ายพลิต
จังหวะแทงเขานี่ไม่เป็นไม่เป็นอะไรครับจังหวะโดนมานี่มีสะดุ้งครับพันฤทธิ์ ดูหน้าท้องครับมีรอยแดงๆด้วยครับ
ครับ
สุดคนครับรวบรวมคะแนนแล้วก็ มาที่ใบสุดท้ายครับ ไปที่มุมน้ำเงินนะครับน้ำเต้าเงินสอบุญเยี่ยมครับ เอาชนะคะแนนพันฤทธิ์สอรุ่งเจริญกิจไปแบบขาดลอยเลยนะครับอาศัยรูปร่าง ช่วงชกความยาวเลยครับ เอาชนะไปได้ครับ
ครับ